สวัสดีครับ วันนี้พามาชมงานพ่นกันสนิมช่วงล่างรถไฟฟ้ากันบ้างนะครับ กับคันนี้ครับ BYD นะครับ ลูกค้านะครับแจ้งมาว่าพ่นมาแล้วนะครับจากศูนย์บริการ แต่ก็งานก็ออกมาประมาณนี้นะครับ คือลูกค้ายังไม่ถูกใจนะครับ การพ่นกันสนิมของทางศูนย์บริการนะครับ ก็เหมือนเอาอะไรทามาสักอย่างครับ ตามชัสซีนะครับนี่ครับก็สังเกตได้ว่าก็พ่นมาเลอะค่อนข้างเลอะเลยนะครับ ผมก็จัดการเก็บงานให้นะครับ ก็พ่นมาเลอะหลายจุดอยู่นะครับ จุดที่ไม่จำเป็นที่ว่าต้องพ่นนะครับ ก็พ่นมาโดนนะครับ ก็ผมก็จะเก็บงานให้เต็มที่ที่สุดนะครับนี่ครับก็จุดที่ว่าศูนย์บริการแจ้งมาว่าพ่นมาแล้วนะครับ ก็ลูกค้าไม่สบายใจก็ตัดสินใจนะครับนำรถมาพ่นกันสนิมกับเรานะครับ ก็ท่านใดนะครับใช้อยู่นะครับรถไฟฟ้านะครับหากไม่มั่นใจนะครับ ก็มาตรวจเช็คฟรีนะครับกับทางร้านนะครับ ไม่เสียค่าบริการทั้งหมดเลยนะครับ ก็จบงานแล้วครับ ก็จบงานประมาณนี้นะครับ ก็สังเกตได้ว่าผมก็เก็บงานให้ทั้งหมดนะครับ ตามสติกเกอร์ตาม mark ต่างๆนะครับ งานก็สวยๆประมาณนี้เลยครับ ก็รถไฟฟ้านะครับ ก็จำเป็นพ่นกันสนิมช่วงล่างนะครับ ไม่ใช่ว่าช่วงล่างเรามีแบตทั้งหมด เราไม่ต้องพ่นก็ได้ อันนั้นไม่ใช่นะครับ ช่วงล่างก็ยังเป็นเหล็กอยู่ปกตินะครับ รถไฟฟ้านะครับ ก็ควรที่ต้องพ่นกันสนิมช่วงล่างนะครับ ยิ่งถ้าว่ารถอยู่ใกล้น้ำเค็มหรือว่าใกล้ทะเลก็ยิ่งจำเป็นต้องพ่นเลยนะครับ ก็งานของเราก็จบงานประมาณนี้นะครับ ผมก็เก็บงานให้สวยๆเลยครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับ New Car Detailing เพชรบุรีนะครับ ศูนย์เคลือบแก้วพ่นกันสนิมช่วงล่างรถยนต์เพชรบุรีนะครับ ร้านตั้งอยู่ตำบลนาบันสามหลังราชภัฏเพชรนะครับ ขอบคุณครับ